อ่ะสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Blockman GO นะครับวันนี้ผมจะมาทำการเล่นอ่าเกมอะไรก็ไม่รู้ครับมากมายก่ายกองนะครับนะก็ผมสนใจเกมไหนนะอ่ะอ่ะอ่ะเกมไหนดีโอ้ซูเปอร์ฮีโร่ก็มีเว้ยเฮ้ย Hero Tycoon ทู นะครับนะคืออะไรวะอ่ะลองเล่นดูดิมาดูกันเลยนะครับนะมันคืออะไรหุยมีให้เลือกด้วยเฮ้ยอันนี้คืออะไรไอรอนแมนนะครับนะหุยสไปเดอร์แมนร่างดำก็มีเว้ยเฮ้ยนะครับกัปตันอเมริกาโอ้โหโอ้เจ๋งนะเนี่ยเจ๋งนะเนี่ยอันนี้คืออะไรฮักเหรออุ้ยฮักมีฮักด้วยมี Punisher Black Panther นะครับโอ้ตัวอะไรมากมายอ้าวอันนี้กูอยู่ไหนเนี่ยปึ๊บนะครับคืออะไรอ๋อซูเปอร์ฮีโร่โอเคให้เราเลือกเหรออ่ะกูเลือกทอแล้วกันนะทอเจ๋งที่สุดแล้วอ่ะทอต้องเสียตังค์เฮ้ยกูยังไม่มีตังค์ช่างมันเถอะเอาเป็นกัปตันอเมริกาแล้วกันนี่ เฮ้ยเอาดีไปวะไม่เอาเอาฮักดีกว่าฮักน่าจะเจ๋งนะผมว่าปั๊บนี่เอาไปเลยเลือกตัวใช่ไหมนะครับนะตอนนี้นะครับนะเราจะมีผู้เล่นเล่นกับเรานะครับซึ่งตอนนี้มีผู้เล่นอยู่ประมาณแปดคนนะครับโอเค อ่าโอเคนะครับรู้สึกว่าอันนี้จะเป็น map อ่าเขาเรียกว่าอะไรการแข่งการสร้างฐานเหรอเออโอเคโอ้โหการสร้างฐานเหรออันนี้คืออะไรตกแต่งปั๊บอ๋อโอเคเข้าใจละอันนี้คือตึ๊บอ๋อแหล่งสร้างเงินนะครับนะโอเคเราต้องแข่งกับทุกคนนะครับนะไอ้ข้างบ้านของเราเป็นกัปตันอเมริกานะครับนะโอเคเราต้องเก็บตังค์เก็บตังค์นี่ปึ๊บโอเค เอาละเราต้องแซงพวกมันโอเคตอนนี้ข้างๆเราเป็น Punisher เลยครับด้านซ้ายนะครับนะซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับเล่นโอเคเอาละไปเราจะแข่งกับเขาเออไปแล้วอ่าแล้วต่อมามันจะมีการสร้างแบบไหนบ้างการสร้างผนังเหรอปึ๊บโอเคอ๋อสร้างผนังกันไม่ให้คนอื่นเข้ามานะครับนะเออเจ๋งดีเว้ยเฮ้ยแล้วก็เออแหล่งสร้างเงินนะครับอันนี้คือแหล่งสร้างเงินปั๊บโอเค อ่าเอาดิมีใครเก่งกับผมปะล่ะนะครับโอ้โหไอ้นี้มันสร้างกำแพงแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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 เป็นไงล่ะกูมีสองสามชั้นเลยนี่นะครับนะเออ แล้วก็นี่นี่สร้างเครื่องขุดเงินนะครับนะแล้วเครื่องขุดเงินก็จะนี่ฟอกเงินให้กับเรานะครับนะหนึ่งวิจะให้ถึงหกเหรียญนะครับนะโอเคหนึ่งวิให้หกเหรียญก็แหลมสิครับเราสามารถชมโฆษณานะครับเพื่อเอาตังค์ได้นะครับนะแต่ผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกนี่แต่ถ้าน้องๆกลัวตายไม่อยากออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยออกไปเดินเล่นออกไปหาน้องๆก็ดูได้นะครับโฆษณานะครับนะออกไปหาเงินด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าด้านนอกอาจจะมีศัตรูมากมายนะครับนะก็คือคนอื่นแต่ที่จะคอยเอ่อแย่งชิงแข่งขันกับเรานะครับอันนี้คืออะไรอุปกรณ์ปึ๊บอุ้ยนี่ไงอุปกรณ์นะครับนะคืออะไรอาวุธโจมตีเหรอของ The Hulk เว้ยเฮ้ยเป็นขวานนะครับนะอ๋อสงสัยมาจากเอ่อทอช่วง Thor Ragnarok นะฮะเอาละมาดูกันเอ่ออันนี้ตกแต่งเหรออันนี้คืออะไรโอเคได้ตังค์มาแล้วสองร้อยนะครับนะเอออันนี้มีประตูด้วยนะมีประตูด้วยประตูไว้ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะปึ๊บนะครับนะอ่ะกดไปปึ๊บ นี่โอ้โหประตูดิเอาไปสร้างแล้วคนอื่นจะได้ไม่เข้ามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี Punisher ว่ะ Punisher มันเล็งผมว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอานี่แหละเอาอีนี่แหละเอ้ยมันยิงผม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 นะผู้ชมมันยิงผมมันยิงผมหักซ้ายหักขวาหักซ้ายหักขวาโอ้ทำไมฉันยิงมันเนี่ยไม่โดนมันเลยแห่ก็เพราะว่าฉันคือหักยังไงล่ะเลือดเยอะกว่าเพื่อนด้วยนี่ฟาดแม่ง ฟาดฟาดแม่งฟาดแม่งเอ้ยอย่าไปยุ่งกับฉันอย่าไปยุ่งกับฉันฉันคือ Punisher ฉันคือ Punisher Punisher แล้วยังไงฮะเฮ้ยนี่นี่ฟาดฟาดหน้ามันฟาดหน้ามันฟาดฟาดหน้ามันเออเออมาดิมาดิอย่าไปยุ่งกับฉันนะอย่าไปยุ่งกับฉันนี่ฟาดฟาดด้วยขวานเอาดิเอาดินี่เรียบร้อยนะครับซี่แงแกนะครับข้างบ้านเรานะครับเรียบร้อย Punisher เสร็จไปแล้วนะครับตอนนี้โอเคเอาละตอนนี้ฝั่งนู้นจะเป็น Doctor Strange กับ Iron Man นะครับโอเคเราไล่เก็บของก่อนเก็บเงินนะฮะซึ่งใน Blockman เนี่ยที่จริงมันมีหลายเกมมากเลยนะครับท่านผู้ชมไปหาโหลดไปหาเล่นกันได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าใครอยากเล่นนะฮะซึ่ง map แบบเดียวแบบนี้ก็สนุกแล้วนะผมว่าซูเปอร์ฮีโร่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ Punisher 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 มันมาป่วนบ้านผมว่ะมันป่วนบ้านผมว่ะมันไม่ถือปืนมาด้วยเอาแล้วเอาแล้วมันเอาปืนมาแล้วเออมันเล็งหน้าผมแล้วมันเล็งหน้าผมแล้วเดี๋ยวก่อนนะครับนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมหนีก่อนหนีเข้าบ้านก่อนนะครับนะหนีเข้าบ้านก่อนหนีเข้าบ้านก่อนไปเร็วไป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 มันจะยิงกูแล้วมันจะยิงกูมันจะยิงกูช่วยด้วย เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านอู้อู้ปลอดภัยไว้ก่อนอู้อู้นั่นไงนั่นไงนั่นไงเนี่ยบอกอู้
จะให้ฉันเจอหน้าแกอีกนะฉันจะยิงหน้าแกเลยเออเออยิงไม่ได้เฉยๆนะเว้ยแต่กระจก
นะครับนะโอเคช่างมันเถอะนะครับไอ้นั่นมันเป็นบ้านะครับนี่สร้างกำแพงเออสร้างผนังขึ้นไปนะครับนะโอเคอัปเกรดผนังนะครับแล้วจากนั้นก็โอ้โหกลับมาอีกทีนึงแล้วครับนะหนึ่งวิได้สิบสี่เหรียญตอนนี้รวมทั้งหมดนะครับได้ถึงพันหกแล้วนะครับโอเคเก็บไปแล้วก็เออเอาไปตกแต่งอันนี้ตกแต่งอะไรปุ๊บนี่โอเคตกแต่งห้องนะครับปั๊บปั๊บอ๋อแข่งกันสร้างนะครับนะเออในระหว่างสร้างก็จะมีการเก็บเงินก็ต้อง ป่วนศัตรูไปเรื่อยๆอันนี้คืออะไรอะนะครับนะชีวิตของคุณถูกเสริมความแข็งแกร่งอ๋อโอเคนะครับนะแล้วต่อมาก็เก็บเงินนะครับนะเก็บเงินเอาไปสร้างนี่โอเคเงินไม่ทองเงินทองไม่พอนะครับนะสงสัยเราต้องเอานี่ออกไปเก็บข้างนอกนะครับซึ่งข้างนอกก็จะมีคนมากมายรอตุ๋ยเราอยู่นะครับนะซึ่งผมจะไม่ยอมเสี่ยงไม่สิต้องยอมเสี่ยงแล้วนะครับนะโอเคออกไปด้านนอกโอ้โหดูไอ้เนี่ยมันแต่งตัวอย่างอาคิลิสนะครับนะเออเออไฟกันแล้วเว้ยศึกแย่งเงินเว้ยเฮ้ยเออเออเว้ยเว้ยพลังอะไรวะน่ะของไอรอนแมนแน่นอนนะครับนะตะกี้นะครับนะเออเออไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วเว้ยไม่อยู่แล้วเว้ยแล้วตอนนี้นะครับเราก็จะมี rank นะครับในในทีมตอนนี้ผมอันดับที่หนึ่งแล้วนะครับนะผมอันดับที่หนึ่งเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะสร้างเร็วที่สุดในเกมนะครับนะในนี้อ้าวที่สองแล้วนะครับคาแต่พูดนะครับนะโอเคผมต้องเก็บตังค์ไว้ไว้ก่อนนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ให้ที่หนึ่งมันนำไปก่อนนะฮะให้มันนำไปก่อนให้มันนำไปก่อนเพราะตอนนี้ผมเก็บตังค์อยู่เดี๋ยวผมค่อยสร้างทีเดียวพบเดียวผมก็นำหมดแล้วเราสายเก็บเงินนะครับสายฟาร์มเออนี่นี่เราสามารถไปขโมยเงินของคนอื่นได้ด้วยนะครับนะอย่างเช่นไอ้นี่ของใครวะไอรอนแมนปะหรือว่าที่ของใครไม่รู้แหละนะครับนะเดี๋ยวลูกกูจะขโมยแม่มเลย โอ้ยพันหก ปะจับดีโอ้เก็บได้แค่ครึ่งหนึ่งนะครับนะครึ่งหนึ่งของพันหกโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับนะพอเก็บของคนอื่นไปทีนึงนะครับมันก็จะมีเว้นระยะเวลานะครับนะ เพื่อไม่ให้เก็บของคนอื่นได้อีกนะครับมันก็ต้องรอเวลานะฮะเก็บได้ทีเดียวไม่ได้นะครับโอเคแต่จังหวะนี้นะครับนี่ของผมนะครับเบอร์เจ็ดนะครับมานี่ The Hulk โอเคตอนนี้พวกมันกำลังชลมุนวุ่นวายกันอยู่นะครับนะไอ้นั่นยังไม่สร้างประตูเลยนะฮะเอาละเอาละเอาละเอาแล้วเออเออเออมันใส่ผมแล้วเออเออเออไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วเว้ยไม่อยู่แล้วเว้ยมันยิงผมว่ะมันยิงผมว่ะมันยิงว่ะมันยิงว่ะถ้าสมมติผมตายนะครับนะตังผมจะเสียไปประมาณเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ยอมเสีย สี่พัน ไปแน่นอนนะครับโอเคเอาละมาถึงเวลาสร้างนี่โอเคสร้างนี่ผนังแล้วก็สร้างเพดานอ๋อปะจะปะจะโอ้ยตะกี้
แกเสร็จฉัน
หนูเก่งมันเกือบมาจัดผมแล้วเฮ้ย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 มันลงมาแน่นอนเลยว่ะมันลงมาแน่นอนเลยว่ะอ่ะอ่ะลงมาดิ
เออ ฉันจะยิงแกแกบังอาจ อยู่ไหนอยู่ไหน
ลงมาดิลงมากูฆ่ามึงอะลงมาดิอาจจะอาจจะเอาโหมีสองหน้ามีสองหน้าเอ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 ายังไงยังไง
นี่ อ่ะนี่เป็นไงล่ะ แกจะหนีไปไหน เฮ้ยนั่นจริงแกก็พอมาดิกูขึ้นมาได้แล้วนะครับนะ
ซึ่งบอกเลยนะครับว่าไอ้มันขึ้นมาจากบันไดนะครับมันต่อบันไดมาอันนี้นะครับนะเออมันต่อบันไดมาจากข้างนอกของผมนะครับโอเคงั้นไม่เป็นไรเอาแล้วนี่
วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีวิ่งหนี
เอาจะวิ่งหนียังไงล่ะนี่บ้านกูนะครับนะเอาเลยเฮ้ยมันเอาขวานของผมมาว่ะนะครับลืมบอกไปนะครับว่ามันสามารถเอาอาวุธของศัตรูนะครับมาสู้ของตัวเราเองได้นะครับนะเออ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 มาดิเออตายเจอเฮ้อเฮ้อ
ไม่สู้ได้ไงวะ
เออไม่สู้ก็เพราะว่าแกใช้อาวุธของฉันยังไงล่ะแกไม่รู้วิธีใช้ไงล่ะเฮ้อโอเคนะครับมันเกิดแล้วนะครับไอ้ข้างบ้านนี่เป็นอลีกผมนะครับนะ <laughs> โอเคเอาละเราสร้างบันไดก่อนนะครับอันดับแรกเดี๋ยวผมขอไปทุบอันนั้นก่อนนะฮะอีอี Punisher มัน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 ทำพี่ตีนพี่ที่ปีนบันไดขึ้นมาหาผมนะฮะโอเคตรงนี้แหละปึ๊บนี่นี่นี่พังทิ้งพังทิ้งพังทิ้งนะครับนะนี่นี่โอ้ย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  Punisher แบบ
นี่แกทำอะไรอ่ะบันไดฉันอุตส่าห์ช่างมาเพื่อหลอกแกนะน่ะ
นะครับนะเออเรียบร้อยนะครับผมพังบันไดทิ้งนะครับการที่เราจะได้บันไดคือเราต้องทำอุปกรณ์ตัวนี้นะครับนะโอเคนี่กดสร้างเงินกดตกแต่งนะครับไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะ เอาบันไดมาให้เราเองนะครับนะนี่โอเคตอนนี้เงินไม่พอแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ชั้นที่สองโอ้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 
เฮ้ยว่าไงใครมาไฟกันดิ
โอ้โหไฟเตี่ยมึงดิมึงถือสไนโอ้ถ้ากูปาขวานได้กูปาใส่มึงแล้วนะครับนะเออเออลงไปอ่าแล้วตอนนี้นะครับผู้เล่นทั้งหมดหกคนนะครับตอนนี้ผมนำอันดับที่หนึ่งเลยนะครับนะโอเคเห็นไหมผมบอกแล้วเก็บตังค์ทีเดียวแล้วก็รวยทีเดียวไปเลยนะครับนะโอเคเอาละไปไปต่อมาเราต้องออกมาผจญภัยเหมือนเดิมนะครับนะไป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 เดี๋ยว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 ผมไปป่วนบ้านคนอื่นดีกว่าบ้านกัปตันนี่ผมว่ามันรวยนะเดี๋ยวผมจะแอบไปปีนบ้านมันนะครับนะโอเคให้มันไม่รู้ตัวนะครับปึ๊บปึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันรู้ป่าวะนะครับนะผมจะไปขโมยตังค์มันนะครับนะปึ๊บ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 ดูซิด้านบนบ้านมันมีอะไรไปเอาเร็วบนบ้านมีอะไรวะนะครับนะโอเคขึ้นไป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  <laughs> บ้านมึงเสร็จกูแล้วโดนกูปล้นนะครับนะอุ้ยมันมีตังค์เป็นพันเลยเว้ยเฮ้ยเราจะเก็บได้ครึ่งหนึ่งนะครับนะปึ๊บนี่นี่แล้วเราก็จะเก็บอีกไม่ได้ต้องรออีกยี่สิบแปดวินะครับแล้วจากนั้นกูก็จะออกจากบ้านมันไม่ได้รู้ไหมเพราะว่าอะไรเออออกได้อยู่นี่หว่า เฮ้ยนี่เราเอาปืนมันได้นะครับนะนี่โอ้ได้ปืนแล้วเว้ยเฮ้ยนี่ขโมยปืนคนอื่นเอ้ยกัปตันมันมาเว้ยกัปตันมันบอกโอ้กัปตันบอกกัปตันตังหายเฮ้ยเฮ้ยมีคนขโมยมีคนอยู่บ้านฉันนะครับกัปตันบอก <laughs> วิ่งหนีตัวรอดกัปตันบอกกลับมาแล้วไอ้ตูดหมึกนะครับนะเออเอาละต่อมาไอ้ Punisher ต่อไปบ้านมึงนะมึงจะปล้นบ้านมึงเดี๋ยวก็ปล้นบ้านกูหลายนะเออเฮ้ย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  Punisher มันเห็นว่ะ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 ปึ๊บนี่แหละยิงไปดิดอกนึงนี่นี่มีปืนแล้วเว้ยมีปืนแล้วเว้ยอย่าห้าวนะเว้ยมีปืนนะเว้ยเออนะครับ โอเคไม่เป็นไรอย่าเพิ่งไปยุ่งกับ Punisher เลยนะครับนะตอนนี้มันค่อนข้างโรคจิตนะฮะโอเคตอนนี้เงินค่อยๆ drop ลงมาแล้วนะครับด้านบนนี่จะเป็นเงินที่ได้บนได้เงินเยอะสุดนะครับดูหมอนั่นมันเก็บไอรอนแมนอย่าไปยุ่งมันเลยดีกว่านะครับไอรอนแมนมันโยนระเบิดได้นะครับนะอืออืออือมันไม่ค่อยสนผมเท่าไหร่โอเคผมก็ไม่ค่อยสนมันเท่าไหร่หรอกวะนะครับนะโอเคยิ่งมายิ่งเข้าไปตรงกลางได้เท่าไหร่นะครับนะเงินก็ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ยิ่งเสี่ยงตามลำดับไปด้วยนะครับดูไอรอนแมนไม่มีใครอยากยุ่งกับมันโอ้ยมันโยนระเบิดมาแล้วมันโยนระเบิดมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงอะไรมาวะมันยิงอะไรมาวะมันยิงลูกไฟมาวะนะครับนะโอเคหลบมันก่อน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 มันยิงมาไม่หยุดเลยอ๋อโดนแล้วโอ้โหแรงมากแรงมากแรงมากท่านผู้ชมแรงมากโอ้โหไฟไฟโลกันไฟโลกันมหาปลัยอ้อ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 โอ้โหโอ้โหเครื่องกูไหม้ไหม้โอ้โหอ๋อโดนเละเลยโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหนะครับบาตันมึงมาได้ไงวะเนี่ยนะครับนะฮอกอายโอ้โหเรียบร้อยนะครับนะ เงินอ้าวกัปตันอเมริกามึงมาบ้านกูได้ไงโอ้โหกัปตันบอกโอ้ขอขโมยเงินหน่อยพวกเราหนีมันแล้ว <laughs> เสร็จแล้วนะครับนะกัปตันไอ้เฮ้ยมึงเป็นคนดีไม่ใช่เหรอโอ้ผมไม่ใช่คนดีผมคือคนชั่วโชคดีนะเฮ้ยหยุดกลับมาก่อนแม่งเอ้ย ไอ้พวกชั่วนะครับนะอืมนี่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 เฮ้ยแม่งมาป่วนบ้านกูนะครับนี่เออต่อมาอุปกรณ์ที่ชั้นสองนะครับเราจะได้ชุด The Hulk นะครับซึ่งเราสามารถปรับมุมมองได้นี่เป็น The Hulk แล้วนะครับนะโอเคเอาละไป The Hulk ก็ยังดีเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมไปพังอันนั้นก่อนนะฮะนะครับไอ้พวกนั้นสองคนมันขโมยตังค์ผมไปโอ้เซ็งเลยนะครับนะมันทำบ้านได้ไม่เร็วเท่าผมไงมันอิจฉาไงเออนะครับโอเคเอาละงั้นก็ต่อมาก็ ทำผนังนะครับนะเก็บตังค์ทำผนังนะครับต่อมาเดี๋ยวผมจะต้องจัดการกับบันไดที่ไอ้กัปตันกับ Punisher มันร่วมมือกันนี่ไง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 ท่านผู้ชมอยู่นี่ไงอยู่นี่ไง เออเออเออเอ้าเฮ้ยประตูบ้านมันเปิดท่านผู้ชมประตูบ้านมันเปิดนะครับนะเสร็จผมมาตั้งนี่ขโมยแม่งเลยนะครับนะเออเอาละต่อมาอันนี้คือใครนะครับนะตัวอะไรไอรอนแมนด้วยไอรอนแมนนี่นี่ตีไอรอนแมนเลยระยะประชิดสู้ฮักหรือเปล่าล่ะเฮ้อเฮ้อผมไม่สู้ครับพี่ครับผมเราไม่เคยเจอกันเราไม่เคยเป็นศัตรูกันเลยนะครับพี่นี่นี่นี่เฮ้ยนี่นี่ไอรอนแมนมันมีระเบิดระเบิดมันแรงมากบอกไว้เลยนะท่านผู้ชมนี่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 แต่ไม่รู้แหละไอรอนแมนบอกกูหนีก่อนจังหวะนี้ไม่อยู่แล้วเว้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วตายซะตายซะเดี๋ยวฮักตีระยะประชิดแรงมากเลยครับบอกไว้ก่อนนะฮะส่วนฮอกไอตอนนี้อะไรเนี่ย Punisher โอ้โหโดน Punisher ไล่เหรอนี่ Punisher กูมาเจอกูมาอุ้ยมันมีอาวุธผมเหรอมันมีอาวุธผมได้ไงวะเออกูเป็น The Hulk ด้วยเออเออ Punisher บอกโอ้ผมไม่กล้าเจอกับตัวจริงหรอกครับนี่นี่โอ้โหมันเอาปืนมาสู้วะเอาปืนมาสู้เหรอเอาปืนมาสู้เหรอบังอาจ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 นะบังอาจบังอาจนี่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 เอาฟาดฟาดฟาดตัวอะไรมันมาเพียบกันไปหมดเลยวะเนี่ยนะครับนะเดินโยเยกเลยโอ้โหอยู่ยังมีหน้ามาเก็บต่ออีกตอนนี้ตังเราไม่เยอะแล้วนะครับนะเราอาจจะตกเป็นอันดับที่สามเลยก็ได้นะโอ้อันดับที่ห้าแล้วดูฮอกอายโอ้โหดูมันซูมมันจากด้านบนปะโถดูมันดูมันเออโอ้โหโดนนี่ซวยเลยนะเนี่ยนะครับนะเนื่องจากฮอกอายยิงแรงมากนะครับผมบอกไว้ก่อนเก็บตังค์แล้วเข้าบ้านเก็บตังค์แล้วเข้าบ้านเก็บตังค์แล้วเข้าบ้านนะครับด้านบนโอ้โหดอกเป็นพันเลยเว้ยเฮ้ยจะขึ้นไปด้านบนยังไงวะเนี่ยนะครับขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอึบยับอึบยี่โอ้โหเรียบร้อยเฮ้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 ยมีคู่แข่ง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 มึงขึ้นมาทำไมมึงขึ้นมาทำไมไอ้ฮอกอายมึงมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหลงไปแล้วโชคดีนะพวกนะครับนะโอเคเอาละเราต้องเก็บเก็บเงินให้หมดเก็บเงินหมดฝั่งนี้มีเป็นพันเลยเว้ยเฮ้ยนะครับนะโอเคกลับมากูจะต้องได้มากกว่าที่ห้าแน่นอนนะครับนะเอาละต่อมาก็สร้างผนังต่อนะครับปึ๊บปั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 ๊บดูซิจะใช้จ่ายแค่ไหนเชียวแล้วต่อมาก็เพดานนี่โอเค ต่อมาก็บันไดต่อนะครับนะโอ้โหมีตังเป็นหมื่นดูซิตอนนี้อันดับสามแล้วนะครับนะโอ้โห เล่นยากอยู่แล้วเนี่ยมีคนเล่นเก่งนะเนี่ยนะครับนะโอเคต่อมาก็ตกแต่งเหรอปึ๊บโอเคตกแต่งให้เสร็จ ผมขอย้ำนะครับคุณจะหลีกเลี่ยงอัพอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับคุณต้อง คุณต้องอัพพร้อมๆกันนะครับนะเพราะว่าถ้าคุณไม่อัพอย่างหนึ่งมันก็จะไม่มีอีกอย่างหนึ่งนะครับนะโอเคโอเคนี่นี่นี่โอเคตอนนี้ของบ้านผมสูงที่สุดแล้วนะครับนะน่าจะที่สองละตอนนี้มีคนสูงกว่ากูแล้ววะเนี่ยเออเออโอ้ยโอ้ยมีคนยิงบักคอยโอ้จำฉันได้ไหมฉันคือ Punisher ฮ่าฮ่าฮ่าไปแล้วโชคดีเอ้าแม่งเอ้ยอะไรของมันวะ <laughs> มันยิงแล้วก็จากไปวะนะครับนะเออเอาละตอนนี้เฮ้ย มีคนวาร์ปไปด้านบนได้แล้วนั่นหมายความว่า มันมีคนขึ้นไปจุดสูงสุดได้แล้วนะครับนะเฮ้ย นะครับนะเกมจะกำลังใกล้จะจบแล้วนั่นก็คือไอ้ที่หนึ่งแน่ๆเลยนะครับตอนนี้คือผมต้องรีบเก็บเงินให้เร็วที่สุดให้สร้างชั้นสามให้เสร็จนะครับถ้าสร้างชั้นสามให้เสร็จเราจะสามารถ teleport ไปตรงกลางได้ซึ่งตรงกลางด้านบนของตรงนี้นะครับนะจะเป็นเงินที่เยอะมากๆนะครับนะแล้วใครเก็บได้ก่อนนี่ไงนี่ไงไอไอรอนแมนนะครับเป็นคนเก็บได้เดี๋ยวผมจะว่าไปบ้านมันดูดิบ้านไอรอนแมนอย่างหรูนะครับท่านผู้ชมดูดิมันเอามันสร้าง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 เครื่องปั๊มเงินไว้ด้านนอกเลยนะครับนะเออ แล้วผมจะขึ้นบ้านมันยังไงวะเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวก่อนนะขึ้นยังไงกูจะขึ้นบ้านมึงยังไงโอ้โห เนี่ยไอรอนแมนแม่งออกแบบล้ำเกิดนะครับนะเฮ้ยกูขึ้นบ้านมึงยังไงวะเนี่ยบันไดแค่นี้ไม่พอท่านผู้ชมบันไดไม่พอจริงๆว่ะเฮ้ยไอรอนแมนมาชิบหายไอรอนแมนบอกโหจะมายุ่งอะไรกับบ้านฉันนะไอ้ไฟเฮ้ยเอาละผมคิดว่าไอรอนแมนชนะแน่นอนเลยว่ะตานี้นะครับนะแล้วผมก็ตกไปอันดับที่สามแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เรายังเข้าใกล้คำว่าสร้างเพดานยังไม่ได้เลยนะครับนะเพราะว่าโอ้โห เห็นไหมท่านผู้ชมตอนนี้ไอ้บ้าน Punisher ข้างๆบ้านผมเนี่ยมันสร้างช้ากับผมแล้วนะครับนะตอนนี้ผมน่าจะเป็นอันดับที่สามแหละที่จะขึ้นไปได้นะครับเออรอแค่ตอนนี้เหลือแต่สร้างเพดานไปได้เท่านั้นแหละนะครับต่อมาผมก็จะชนะเลยนะครับนี่ผนังเออสามพันเก้าโอ้โหเจ็ดพันเออนะครับนี่เพดานหกหมื่นนะครับนี่แหละที่เป็นสาเหตุที่ไอ้พวกไอรอนแมนกับฮอคอายมันแข่งกันอยู่นะครับนะนี่อ้าวแพ้แล้วนะครับโอ้โหยังไม่ได้สร้างเครื่อง teleport เลยนะครับจบเกมนะฮะ นี่เกมก็ประมาณนี้เป็นต้นนะครับโอ้โหผมได้อันดับที่สามนะครับนะมีจะมีฮอคอายกับไอรอนแมนนั่นแหละนะครับที่ขึ้นไปอันดับหนึ่งกับสองฮะอ่ะเอาล่ะนะครับนะถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับนะเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นอีกทีนึงนะครับนะสำหรับอ่าซูเปอร์ฮีโร่นะครับคราวหน้าเดี๋ยวผมจะเลือกไอรอนแมนด้วยนะครับนะเออนะฮะแล้วก็อีกอย่างนะครับถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นะครับนะไปโหลดได้เลยนะครับนะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับไปกดโหลดได้เลยนะฮะเออนะครับคราวหน้าเดี๋ยวจะเล่นไอรอนแมนให้ดูนะครับน้องๆโอเคสำหรับวันนี้ก็พี่ข่อยต้องขอลาแค่นี้แหละบาย